นี่เราจะมาสายตำกัน ใส่ไปแล้ว ใส่พริกใส่นี่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวใส่มะนาวลงไปนะพี่น้อง มะนาวลงไปเลย มะนาวลงไป ชึบ เลย เอา จับให้ มะนาวลงไปแล้วก็ จับ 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 จับให้หน่อย ตำเครื่องรอก่อนตัว โอเค โอเค โอเค
มะนาวหล่นแล้วอะ
ใส่น้ำปลาร้าลงไป โอ้ พี่น้อง โอเค เครื่องรอครับ โอ้ พี่น้อง แซ่บคักแท้มื้อนี้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง คักคักคัก เราใส่ชูรสเข้าไปแล้วนะพี่น้อง ใส่เข้าไปแล้ว โอ้ ซีมเบิ่งน้ำจักหน่อยไหม เผ็ดๆ หวานๆ กำลังดีพี่น้อง ใส่มะเขือเปราะลงไปเนาะ เขือเปราะลงไปแล้ว อ่ะ แกะไปเลย ใส่มีลงไปเลยพี่น้อง หมูยอก่อน ถ่ายทำมือเดียว มือเดียวก็ทำได้พี่น้อง คนก่อนพี่น้อง หมูยอลงไปกับหน่อไม้ เครื่องโครกแล้วพี่น้อง ชึบ โอเค ตามด้วยหอยแครงพี่น้อง ลงไป หอยแครง เส้นพี่น้อง เส้นลงไป ชึบ ครกใหญ่ๆ ไปเลย รอบนี้ เนี่ย คนยั่วให้เข้ากันกัน ซั่วไป คน เข้าที่ คนข้างล่างขึ้นมา ยั่วลงไป ซั่วเสีย ซั่วเสีย จังซี่นี่ แต่แซ่บนี่ แต่มีแฮงนี่ <laughs> ชิมดูก่อน พอดีบ่ ลงถาดนี่เลยนะ ลงถาดเลย บักเลิศ นี่แหละ คัก บู๊ย เตรียมช้อนบัด เตรียมช้อนมาบัด ได้การแล้วพี่น้อง มา เสร็จเรียบร้อย ส้มตำเรา ตำถาดพี่น้อง นี่ตำถาด สูตรช่างชาติ พาแซ่บ ตำถาด แซ่บนำกันบัดนี้ แซ่บจวดจ๊าดนำกัน ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปจบ ลองตำเบิ่งเด้อพี่น้อง